นี้ต้องขยายกับพัทรวีนะคะ วันนี้ขออินเทรนด์กับเขาสักหน่อยดีกว่านะคะ กับเรื่องลงไม้ลงมือของเหล่าคนดัง หรือจะเป็นเรื่องตบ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  ซึ่งก็เป็นที่มาของสกู๊ปดาราเลือดร้อนในวันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมก็กลายเป็นข่าวดังต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ไปเลยนะคะสำหรับกรณีที่เสกโลโซทำร้ายร่างกายสาวหล่อคนนี้เป็นคนสนิทของอดีตภรรยาการวิภากรโอ้โหเล่นเอากรามหักเลยนะคะ งานนี้นักร้องใจสั่งมาก็ยืดอกยอมรับนะคะว่าเป็นคนลงมือทำจริงๆเพราะโกรธที่สาวทอมาสร้างเพจแอนตี้เสกโลโซขึ้นมาค่ะแถมยังด่าทอถึงบุพการีของเขาด้วยซึ่งถึงแม้เขาจะเข้าแจ้งความดำเนินคดีและปิดเพจดังกล่าวไปตั้งแต่ปีที่แล้วแต่ความแค้นก็ไม่จางหายเจอหน้าปุ๊บก็ทำร้ายร่างกายทันทีแถมยังพูดอย่างมั่นใจด้วยว่าตัวเขาทำในสิ่งที่ถูกต้องทั้งถูกใจตัวเองและเตะถูกคนด้วย นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะที่เสกทำร้ายร่างกายผู้อื่นย้อนไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ค่ะเสกเคยทะเลาะกับนักร้องชื่อดังน้อยวงพลูขณะแสดงละครเวทีรามเกียรติ์ตอนนางลอยนาฏกรรมแห่งรักแอนโรร่วมกันที่นิวยอร์กสหรัฐอเมริกาโดยระหว่างนั้นนะคะจู่ๆน้อยก็แสดงความไม่พอใจด้วยการปารองเท้าลงพื้นเสกจึงคว้ารองเท้าข้างดังกล่าวตรงเข้าตบหัวน้อยทันทีเลยหลังเกิดเหตุทั้งคู่ก็เก็บตัวเงียบอยู่นานเลยนะคะก่อนเสกจะออกแถลงข่าวยอมรับว่าทำร้ายร่างกายน้อยจริงแต่เพราะน้อยปารองเท้าใส่เขาก่อนขณะที่น้อยก็ร่อนจดหมายผ่านแฟกซ์เปิดใจถึงเหตุการณ์ดังกล่าวว่าเขาอึดอัดที่ต้องทำงานกับเสกเนื่องจากมีการหลุดคิวกันหลายครั้งครั้นพอเจรจาพูดคุยเสกก็ต่อว่าเขาก็เลยทำให้เขาอึดอัดค่ะขว้างรองเท้าลงพื้นเลย และในปีเดียวกันนักแสดงหนุ่มน้ำรพีภัทรก็เคยก่อเหตุยกพวกรุมทำร้ายนักบินฝึกหัดคนหนึ่งสาเหตุเพราะว่ามีเรื่องเข้าใจผิดกันโดยคู่กรณีเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยหลังจากเป็นข่าวใหญ่โตหนุ่มน้ำก็เดินทางเข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมขอโทษคู่กรณี และแน่นอนว่ารายชื่อของเต๋า สมชายต้องติดโผหนุ่มเลือดร้อนแน่นอนนะคะเพราะที่ผ่านมาเขามีข่าวทะเลาะกับคนโน้นคนนี้เป็นระยะระยะค่ะแต่ที่เป็นข่าวฮือฮาจนเป็นที่จดจำต้องยกให้กรณีที่เขาไปต่อยเจ้าของร้านขายของชำโกตาวีรชาติขณะที่โกตานั่งกินบะหมี่อยู่จู่ๆเต๋าก็อยู่ในสภาพมึนเมาค่ะชกโกตาซะดื้อๆโชคดีนะคะที่แฟนสาวของเต๋าในขณะนั้นมาจับแยกไว้ทันงานนี้โกตาไม่ปล่อยให้เต๋าลอยนวลค่ะเพราะเดินหน้าเอาเรื่องเต๋าจนถึงที่สุดถึงขั้นหนุ่มเต๋าต้องเข้าคุกไปชดใช้ในสิ่งที่ตัวเองทำไว้นานถึงสิบห้าวันเลย ด้านนุ่นสินิทราก็เคยมีปัญหากับเพื่อนบ้านเพราะเรื่องสุนัขโดยต่างฝ่ายต่างเล่าเรื่องแบบหนังคนละม้วนกันเลยนะคะสาวนุ่นเข้าแจ้งความกับตำรวจว่าเธอถูกสุนัขของเพื่อนบ้านกัดขณะที่ทางเพื่อนบ้านก็บอกว่าเธอได้พยายามเจรจากับสาวนุ่นหลังจากที่มีปัญหากันแต่สาวนุ่นใช้ไม้ฟาดหัวเธอโชคดีที่เธอจับไม้ไว้ทันแต่สาวนุ่นก็กลับถอดรองเท้าผ้าใบฟาดที่ศีรษะเธอถึงสองครั้งงานนี้เลยไม่รู้เลยนะคะว่าตกลงใครถูกใครผิด ฟากนักแสดงสาวแพท ณปภาก็ถูกลากเข้าไปเกี่ยวข้องกรณีที่นัฟหลานสาวของเธอทะเลาะตบตีกับเบนแฟนสาวของแจ็คอดีตแฟนหนุ่มของเธอสาเหตุมาจากหลานสาวของเธอคิดว่าแจ็คตั้งใจมาหลอกคบแพททั้งๆที่ตัวเองมีแฟนอยู่แล้วงานนี้ถึงแพทจะไม่ได้ลงมือกับใครแถมพยายามจะเข้าไปห้ามทับด้วยซ้ำแต่เพราะอยู่ในเหตุการณ์วิวาทแบบนั้นเธอก็เลยถูกมองว่าเป็นสาวขาลุยกล้าได้กล้าเสียไปโดยปริยาย แต่ที่อารมณ์ร้อนค่ะสติอย่างไม่น่าให้อภัยก็คือกรณีที่นักแสดงโนเนมคนหนึ่งเขาชื่อพีปรเมศบันดาลโทสะจ่อยิงศีรษะหุ้นส่วนผับดังแห่งหนึ่งทั้งๆที่ชายคนดังกล่าวแค่เข้าไปช่วยเคลียร์ปัญหาระหว่างเขากับแฟนสาวที่กำลังมีปากเสียงกันอยู่งานนี้ค่ะอนาคตของพีก็ดับวูบเพราะความอารมณ์ร้อนของเขาศาลตัดสินให้เข้าไปใช้กรรมในคุกนานถึงเจ็ดปีหกเดือนค่ะ แต่ว่านะคนเราถ้าใช้สติเนี่ยนำอารมณ์เรื่องเลวร้ายก็จะไม่เกิดขึ้นเอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะฝากไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะจะมีเรื่องอะไรกันนะจับเข่าคุยกันค่ะใจเย็นๆ
นะคะด้วยความหวังดีจากพวกเรานะคะขอให้ใจเย็นๆนะคะมีอะไรก็คุยกันก่อนค่ะ